คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกคนย่อมต้องเจอกับอุปสรรคในช่วงแรกอยู่แล้วสำหรับครอบครัวน้องไอราและน้องไอรีนจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า ติดตามกันต่อไปในช่วง Story of Love ค่ะ
หลังจากที่คลอดน้องออกมาค่ะ ก็จะพยายามให้นมน้องด้วยตัวเองอะค่ะ ก็เลยดื่มน้ำอุ่นเป็นปีๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มีน้ำนมให้น้องจนให้น้องได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนนะคะ
ครับก็ช่วงนั้นก็คือเราก็จะพยายามโฟกัสในเรื่องของการแบ่งเวลา เพื่อจะให้ทั้งพ่อและแม่เนี่ยมีเวลาส่วนตัวที่แบบว่าไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดแต่คือแบบหลังจากน้องให้นมเสร็จพ่อก็จะมาช่วยอุ้มแบบรับรับต่อรับต่อ
สลับกัน แบ่งกันเป็นช่วงๆแบ่งหน้าที่กัน
ฮะแล้วก็ แบ่งหน้าที่กันค่อนข้างเคลียร์แบบว่าน้องอะ น้องนอนกับลูกนะคอยคอยระวังลูกว่าแบบตอนกลางคืนก็ให้แม่เป็นคนกล่อมลูกหลับแล้วก็คอยจับลูกไม่ให้ตกเตียงอะไรเงี้ยครับพอตอนเช้ามาปุ๊บก็เป็นหน้าที่ของพ่อละว่าพ่อเนี่ย
พอพาน้องไปอาบน้ำ
ต้องพาน้องไปอาบน้ำไปนั่งทำธุระตอนเช้าอ่านอ่านนิทานให้เขาฟังเพื่อที่ให้แม่เขามีเวลาแบบว่าไปจัดแต่งตัวอาบน้ำคือทำธุระส่วนตัวบ้าง
พอ พออาบน้ำเสร็จแม่ก็พาน้องไปทานข้าว
ช่วงนั้นรู้สึกเราจะตื่นเช้าทุกวันเลยประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงก็จะล้อหมุนละไปอยู่กันที่พุทธมณฑล ก็พุทธมณฑลนี้มันจะมีรอบใหญ่ ก็อยู่ที่ประมาณห้ากิโลมั้ง เราก็จะเอาลูกเนี่ยใส่ไว้ในใส่รถเข็นเราก็จะผลักเดินไปช้าๆซึ่งเป็นออกกำลังกายของคุณแม่ด้วยว่าเขา
ใส่รถเข็น
recovery หลังจากที่เขาคลอดเขาจะได้เดินเขาเขายิ่งเดินก็ยิ่งดีส่วนน้องนี่ก็เราก็ผลักรถเข็นไปพ่อแม่ก็จะคุยกันเจาะแจ๊ะไปเรื่อยๆแต่ก็คือจะมีกิจกรรมหลักๆคือว่า
คลอดน้อง ร้องเพลง
ร้องเพลงจำได้ว่าห้ากิโลนี่เพลงเด็กนี่ประมาณยี่สิบสามสิบ
ร้องเพลงเด็กอ่ะ เป็นร้อยเพลง
เพลงร้องไปเรื่อยน้องเขาก็จะแอ้คือ เราก็จะเริ่มเห็นน้องพัฒนาการว่าเขาก็จะเริ่มยิ้มหัวเราะตาม
คุ้นเคยกับเสียงเราอะค่ะที่เราพูดมันเป็นเพลงเดียวกับที่เรากล่อมเขานอนเราก็มาร้องให้เขาฟังพอผ่านไปสักพัก
ฮะ
เด็กมัน มีการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอค่ะน้องเขาก็จะหลับ แบบอยู่ในรถเข็นอากาศดีๆไปรับออกซิเจนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วตอนเช้าๆก็แบบจะมีคนมาวิ่งตอนเช้าๆอย่างเงี้ยฮะเขาจะมาทักทายน้องเขาน้องเขาจะแบบเป็นคนที่ไม่กลัวคนตั้งแต่เด็กคือเขาจะเห็นคนมาวิ่งไปวิ่งมาเขาก็จะยิ้มให้อารมณ์ดีตลอด
ยิ้มอะไรอารมณ์ดีค่ะ
ครับ
แล้วพอสักห้าเดือนนะคะก็ไปค้นหาว่าเอ๊ะมีกิจกรรมอะไรที่แบบน้องก็ทำได้บ้างเห็นมีแบบ Bangkok Dolphin นะคะที่ว่าเอาน้องไป เรียนว่ายน้ำบอกเอ๊ะไปบอกอากงอาม่าเด็กเรียนว่ายน้ำได้ด้วยเหรอแต่จริงๆแล้วมันเหมือนแบบไปฝึกทักษะให้เด็กหายใจในน้ำได้
ฮะ
เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือมีปัญหาอะไรเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
เราก็เลยพาไปไปเรียน
นี่ก็เป็นการแบ่งหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งคือน้องเขาเป็นคนหาแต่นี่เป็นคนทำ
พาไปเรียนลงสระ
<laughs> น้องเขาจะหาอยากให้น้องไปว่ายน้ำอย่างไรพี่ลงสระหนักกับน้องเขาหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่ะก็ไปเรียนได้สักพักไปเรียนเป็นปีอะค่ะประมาณสองสามคอร์ส
ก็คือ
เรื่องราวของครอบครัวนี้ยังมีให้ติดตามกันต่อนะคะ แต่ตอนนี้ฝันมีอันตรายจากขนมถุงที่คุณแม่หลาย ๆ คนมองข้าม ในช่วง Toddler Guide ใส่ใจวัยซน มีคำตอบในเรื่องนี้ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าเด็กๆมีโรคที่เพิ่มขึ้นก็คือโรคอ้วนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจาก สองสาม สาเหตุ อันที่หนึ่ง เนื่องจาก ในปัจจุบันเนี่ยอาหารในส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยเป็นอาหารที่มี พลังงานเพิ่มมากขึ้นหมายถึง high calorie เพราะฉะนั้นการที่เด็กๆกินอาหารที่มี high calorie เรื่อยๆเนี่ยพลังงานก็จะเกินกว่าที่เด็กๆต้องใช้ในการเจริญเติบโตแล้วก็ในการ ดำรงชีวิต อันที่สองก็คือว่าเด็กๆเราออกกำลังกายน้อยลง เราเคลื่อนที่น้อยลง เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นสองสาเหตุใหญ่ๆที่ทำให้โรคอ้วนในบ้านเราโดยเฉพาะในเด็กๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารถ้าเป็นโดยส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยอาหารของประจำชาติเราเนี่ย เป็นปกติแล้วจะเป็นอาหารที่ไม่มีแคลอรี่สูงนะคะ คราวนี้เด็กบ้านเราในในปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องของขนมที่เรากินระหว่างมื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขนมส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นขนมที่มีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลเนี่ยค่อนข้างสูง ทำให้เด็กๆได้รับพลังงานในส่วนนี้เกินจากอาหารปกติด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นสาเหตุอันนึงที่ทำให้เด็กๆบ้านเราเนี่ยอ้วนมากขึ้น อันแรกเลยเนี่ยหมอคิดว่าอันที่ง่ายๆเลย อันนี้ด้วยตาก่อน อันนี้เราก็จะเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็มักจะแยกได้ด้วยอ้วนหรือไม่อ้วน อันที่สอง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้การวัดเข้ามาช่วย เช่นการชั่งน้ำหนัก โดยทั่วไปเราจะมีกราฟที่เทียบระหว่างอายุกับน้ำหนัก ซึ่งพอจะบอกได้คร่าวๆว่าเด็กคนนี้เกินเกณฑ์หรือเปล่านะคะ ปกติแล้วเราก็เวลาไปพบคุณหมอไปฉีดวัคซีนหรือไปเนี่ยเราจะมีกราฟแบบนี้นะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเราก็จะดูในอัตราที่เด็กเจริญเติบโตขึ้น ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเนี่ยเกินกว่าอายุมากๆเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าโอเค อาจจะเข้าสู่ภาวะโรคอ้วน แล้วก็การที่เราติดตามอยู่ตลอดเนี่ยจริงๆเราจะรู้ว่าในช่วงไหนที่ทำน้ำหนักเขาขึ้นเกินกว่าปกติ นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าที่เราต้องดูก็คือถ้าเกิดว่า ในเด็กที่อ้วนเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่จะตามมาคือหนึ่งเด็กจะค่อนข้างเคลื่อนไหวช้าลง ไม่ค่อยออกกำลังกาย คุณพ่อคุณแม่ก็จะสังเกตออก แล้วก็กินบ่อยค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าลูกเราเนี่ยน่าจะเข้าข่ายอาจจะเข้าข่ายเรื่องโรคอ้วน โดยปกติก็อันที่หนึ่งเราก็สังเกตด้วยสายตานี่แหละค่ะ ในกรณีที่เราพบว่าเอ๊ะดูแล้วว่าอืมน่าจะอ้วนกว่าปกติ อันนี้ใช้ตาก่อนนะคะ อันที่สองก็คือว่าเราใช้การ วัดค่ะ เราชั่งน้ำหนักค่ะ ชั่งน้ำหนักเราจะเทียบกับกราฟของการเจริญเติบโต ซึ่งโดยปกติเด็กไทยเราจะมีมาตรฐานอยู่นะคะ โดยเทียบระหว่างน้ำหนักกับอายุของเขาว่าเหมาะสมหรือเปล่า เกินเกณฑ์ที่ควรจะเป็นไหม โดยเฉพาะถ้าเรามีการวัดต่อเนื่อง เช่นเราวัดที่สองขวบ วัดที่สองขวบครึ่ง ถ้าน้ำหนักขึ้นเร็วกว่าปกติเนี่ยเราก็จะทราบเลยว่าลูกเรามีข่ายที่จะเข้าโรคอ้วนนะคะ แล้วก็ถ้าเกินมากๆไม่สัมพันธ์กับความสูง ความสูงยังตามเกณฑ์อยู่ตามอายุ แต่ว่าน้ำหนักเกินเกณฑ์ไปเยอะ อันนี้ก็จะชัดเจนค่ะว่าน่าจะเข้าข่ายเรื่องนี้ค่ะ โรคอ้วนนะคะ ก็จะมีส่งผลต่อสุขภาพอันที่หนึ่งเลยค่ะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ย มีการพัฒนาการโดยเฉพาะทางร่างกายบางครั้งอาจจะ ช้าลงช้าลงในที่นี้หมายความว่าเวลาเขาออกกำลังกายอะไรเขาก็จะเหนื่อยค่อนข้างง่ายเพราะต้องแบกน้ำหนักที่เยอะกว่าปกติใช่ไหมคะอันที่หนึ่งอันที่สองปัจจุบันเราพบว่าเด็กที่น้ำหนักเกินมากๆเมื่อเรา ดูค่าไขมันบางอย่างในเลือดหรือค่าความดันโลหิตบางครั้งเนี่ยเราพบว่าสูงกว่าเกณฑ์ปกติในอายุของเขาที่ควรจะเป็น อันที่สามเลยจริงๆ ความอ้วนเนี่ยส่งผลต่อบุคลิกภาพของเขามันอาจจะทำให้เขามีเริ่มมีปัญหาเช่นถูกเพื่อนล้ออันนี้ก็จะมีผลต่อการที่เขาไปโรงเรียนอาจจะส่งผลทำให้เขาขาดความมั่นใจด้วยค่ะ
ปัญหาขนมถุงส่วนมากเกิดจากคุณพ่อคุณแม่ที่ขาดความระมัดระวังในการเลือกของกินให้เด็กค่ะ ฉะนั้นควรฝึกวินัยการกินให้ลูกตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะ ไม่ควรซื้อขนมถุงให้ลูกกิน และคอยปลูกฝังว่าอาหารชนิดใดมีประโยชน์ และโทษของขนมถุงเป็นอย่างไรค่ะ ทำขนมให้ลูกทานเอง เช่น ถั่วเขียวต้ม และอีกสารพัดขนมชนิดต่างๆ ที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของถุงสำเร็จรูปค่ะ ฝึกให้ลูกกินเป็นมื้อ เช่น ต้องกินอาหารมื้อหลักก่อน ถึงจะกินขนมหวานได้ และอย่าลืมสอนให้ลูกรู้จักดูแลฟันของตัวเองด้วยนะคะ